เย้ยแสดงว่าเจ้านี่แฟนพันธุ์แท้อีหลีได้แม่
เฮ้ยบ่ว่าเดี๋ยวเขาเว้าเรื่องทองทองนี่แม่ฮู้เบิด
ย่านน้อยหนากุมารทองนั่นติก็เลยควักมือปืนจับมายิงพ่อใหญ่กำนันตายจ่อย
เฮ้ย
อืม ผิด
เฮ้ย คือผิดเหรอเฮ้ย
แม่ แม่เคยเบิ่งหนังเรื่องวันทองบ่ม่วนม่วนได้เขาว่า
โอ้ยก็เคยเบิ่งนั่นแหล้วหนังเขาดังจักกะดอกแม่ละติดตามทุกตอนเอาโลด
ป๊าดแสดงว่าเจ้านี่แฟนวันทองบ่แม่
โตยงในเดี๋ยวนี้ถามเรื่องวันทองแม่จำได้ทุกฉากทุกตอน
โอ้ยแสดงว่าเจ้านี่คักบ่คอยนะแม่เนาะเอ้าข้าสันให้ค่อยถามเจ้าแน่ผู้หญิงสองผัวเขาเอิ้นว่าหยัง
ก็เอิ้นว่าวันทองนั่นตัว
แล้วผู้หญิงสามสิบผัวเด้ข้าสัน
สามสิบผัว โอ้ เดือนทอง
เย้ย แล้วสามร้อยหกสิบห้าผัวเด้แม่
สามร้อยหกสิบห้าผัว กับปีทอง
เย้ย แสดงว่าเจ้านี่แฟนพันธุ์แท้อีหลีได้แม่
เฮ้ยบ่ว่าเดี๋ยวเขาเว้าเรื่องทองทองนี่แม่ฮู้เบิด
คำถามสุดท้ายได้บ่านี้แม่ คันสี่สิบแปดปีขึ้นไปคือเจ้านี่เขาเอิ้นว่าหยัง
สี่สิบแปดปี ห่วย ก็วัยทองซั่นแหล้ว
วัยทองนี่หมายถึงเจ้าบ่อีแม่
นี่บักกอกซับเอาซั่นแหล้วมึงตัวว่าแม่เฒ่าซะบ่
ข่อยบ่ได้ว่าดอกแม่ข่อยหยอกซื่อๆ
หืม
โอ้ยพ่อยอีแม่ สิมาวันทองวันหยังอยู่นี่บอกคะวันไหนพี่ว่างๆแวะมาบ้างหน่อยเป็นไรพูนค่อยมาก
เฮ้ย เอ้าโตมาแต่สายฝนโพดผาดเขามาเขาตกใจเบิด
เฮาหนีตำรวจมาตำรวจลงบอลไกลกันยังวะ
เฮ้ย
ว่าแต่วังหันได้ยินว่าเว้าเรื่องวันทองบ่ให้เว้านำแน่เด้อเฮามากมากเรื่องวันทองนี่
แมนแมนเฮากับแม่กำลังเว้าเรื่องวันทองกันแม่เฮานี่แฟนคลับโตยงเลยเด้
เออเนาะเว้ามาล่ะก็น่าเห็นใจวันทองอยู่เด้ถูกตัดหัวตายไปแล้วก็ยังมาเป็นเปรตแต่ว่าขุนแผนนั่นติ มีบักหลายเมียหนึ่งตายไปเสือกได้เป็นของขลังเฉย
เฮ้ยก็แม่นความมึงตวละอีนางผู้ใดก็หอยแต่ขุนแผน
น้อแม่ก็แม่นตัวละเนาะ
เอาเอาเอาสูมีหยังสูก็คุยกันไปก่อนเด้อแม่ไปหาหัวสวนแม่ก่อน
เอ้าฝนสรุปตอนแรกนี้ตำรวจมาอีหลีซั่นบ่
บ่เฮาเว้าหยอกซื่อๆดอกเฮาตั้งใจว่าสิมาเล่นนำโต มีเรื่องมาเว้าสู่ฟัง
ห่วยเรื่องหยังล่ะฝน
อย่าปากดัง
เป็นหยังล่ะ คือสิปากดังบ่ได้ฝน
โอ้ยมันเป็นข่าวดังไทบ้านเขาซากันมา
เขาซาเรื่องหยังล่ะฝน
เรื่องพ่อใหญ่กำนันเลาตาย
เอ้า แล้วคือตาย เรื่องมันเป็นมาจั่งใดฝนต้องเว้าให้เราฟังเบิ่งดู
ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าพ่อใหญ่กำนันกับพ่อเฮาน่ะเลาเป็นหมู่กันบ้านนี้เพิ่นชวนกันไปเอาของขลังอยู่เทิงภูพู้นนำกัน
ของขลังที่ว่านั่นมันแม่นหยังล่ะฝน
กุมารทองกับนางกวัก
โอ้ มันขลังแฮงอยู่บ่ฝน
เรื่องความขลังนี่บ่ต้องเว้าถึงเลย
โอ้ย แฮงเว้ามาเฮาแฮงอยากรู้
มันเป็นจั่งซี้ตั่วพลอยพ่อใหญ่กำนันนั่นเลารับเลือกตั้งเป็นกำนันได้เป็นกำนันมื้อแรกบาดทีนี้มื้อต่อมาเลาย่างออกมาหน้าบ้านเลาเนาะเหมือนมีมือปืนขี่มอเตอร์ไซค์มาสิเอาปืนมายิงเลานี่ล่ะมือปืนน่ะแนมบ่เห็นเลาเลยเดะกุมารทองน่ะมาบังไว้
โอ้ แสดงว่ามือปืนก็บ่ได้ยิงเลาแม่นบ่ เลารอดตายหวุดหวิดเลยบ่นี่
ที่แรกเลาก็สิรอดตายล่ะละแต่ว่านางกวักนั่นติย้านน้อยหน้า
แล้วจั่งใดต่อล่ะฝน
ก็ญ้อนนางกวักย้านน้อยหน้ากุมารทองนั่นติก็เลยกวักมือปืนกลับมายิงพ่อใหญ่กำนันตายจ่อย
เฮ้ย ตั้งถึงคราวซวยของเลาแล้วเนาะคันแนวนี่ แต่ว่ากุมารทองกับนางกวักยังอยู่อยู่บ่ล่ะฝน
เขาสิเอาไว้หาสวรรค์วิมานอิหยังเขาเอาไปโพดเบิดแล้วฮะลืมไปมื้อนี้ต้องเอาเงินไปใช้หนี้นี่ว่าเงินไปไสวะมันไปไสวะคือจั่งเอาไว้นี่ไอ้เฟรมไอ้เฟรม
แม่นหยังล่ะเฮ้ย
อันเจ้าเห็นเงินข่อยอยู่บ่ข่อยเอาไว้ในเสื้อแขนยาวสีดำนั่น
เงินบ่เห็นแน่ล่ะเฮ้ย
เงินข่อยเสียแหมตั้งว่าหกร้อยพุ่นเฮ้ย
บ่แม่นเจ้าหลงที่ไว้บ่เฮ้ย เจ้าคือบ่หาเบิ่งดีๆ
ข่อยก็หาเบิ่งเสื้อทุโตล่ะเด้ข่อยจำได้ว่าข่อยเอาไว้ในหั้นล่ะ
ถ้าเจ้าเอาไว้ในหั้นมันสิเสียไปไสซั้น
ก็จั่งว่านั่นติข่อยว่าสิเอาเงินไปใช้หนี้ผู้ใหญ่บ้านถ้าแม่นบ่เอาไปใช้มื้อนี้เขาสิขึ้นดอกตั้งว่าสามเท่าพู้นเด้เฮ้ย
โหสามเท่า เจ้าติดเงินเลาจักบาทล่ะเฮ้ย ฮะสามหมื่น
บ่แม่นเฮ้ยสามร้อย
โว้ยข้อยก็นึกว่ามันหลวงมันหลาย เอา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 นำข่อยนี่ สามร้อยแม่นบ่
เอาไอ้เฟรมเจ้าคือมีเงิน
โอ้ยเงินหัวหน้าให้ข่อยเบิกก่อนข่อยเลยเบิกมามื้อเช้านี่
อันนี้จะให้ข่อยเลยแม่นบ่เฮ้ยสามร้อยนี่
แม่นแม่นเอาไปใส่หนี้เจ้าเอาไปโลด
ป๊าดผัวข่อยคือสมาใจดีแห้งแท้มื้อนี้ไปแต่ย่อดากดมเนาะ
บ่ว่าแหล้วเนาะแต่ว่ามื้อแลงนี่ขอเล่นท่าไม้ตายเด้อเฮ้ย
ได้ได้เฮ้ยแบบนี้เฮาต้องฉลองกัน เดี๋ยวข่อยเอาเงินไปใส่หนี้ผู้ใหญ่บ้านก่อนเด้อเฮ้ยเดี๋ยวเราสิปรับข่อย เฮ้ย สี่หนึ่งสองห้วย มันโตเด็ดที่กูจดไว้ตัวนี่ อ๋อ หูแล้ว ไอ้เฟมไอ้เฟม เจ้าอยากได้เงินไปเที่ยวคาราโอเกะบ่
หึ เที่ยวคาราโอเกะ
แม่นเฮ้ย มื้อแลงนี่เงินขายบัวข่อยสิออกหมื่นหนึ่ง
เอ้าแล้วเจ้าสิให้ข่อยไปเที่ยวคาราโอเกะบ่เฮ้ยเจ้าบ่ว่าข่อยติ
บ่ ข่อยบ่ว่า ข่อยสิให้เงินเจ้าไปเที่ยวพร้อม
โห อีหลีบ่เฮ้ย
แม่นเฮ้ยแต่ว่าเจ้าต้องทวยคำถามข่อยให้ถืกก่อนเด้
ถ้วยคำถาม ถ้าข่อยถ้วยถูกเจ้าสิให้ข่อยไปเที่ยวคาราโอเกะแม่นบ่เฮ้ย
แม่น ถ้าเจ้าทวยผิดเจ้าต้องให้เงินข่อยร้อยหนึ่งเด้ แต่ว่าคันเจ้าทวยถูกข่อยสิให้เงินเจ้าพันหนึ่งเลย
เฮ้ออีหลีเด้อเฮ้ย
อีหลีเอ้าข่อยสิทวยละเด้อ ถ้าเจ้าไปซื้อส้มตำเจ้าสิได้อีหยัง
ไปซื้อส้มตำก็สิได้ส้มตำตัวเฮ้ย
ผิด มันสิได้บักฮุ่งตำ
เฮ้ย คือว่าได้บักหุ่งตำเหรอเฮ้ย
โอ้ยมีไทบ้านใดเขาเอาบักสมแก้วหวานมาตำให้เจ้าอยู่บ่เฮ้ยไปซื้อย่ามใดย่ามใดข่อยก็เห็นแต่เข้าบักฮุ่งน่ะมาตำให้เจ้า
เฮ้ย
เอามาเอามาร้อยหนึ่งถ้วยผิดน่ะ
เอาเอาเอา เทื่อหน้าข่อยสิบ่สั่งดอก ส้มตำข่อยสิสั่งบักหุ่งตำ
แม่นเฮ้ยจื้อไว้เด้อเทื่อหน้านั่นเจ้าต้องสั่งบักฮุ่งตำเด้อ เอา คำถามที่สองข่อยสิถ้วยอีกเด้อเฮ้ยถ้าแม่นเจ้าไปสั่งข้าวราดแกงเจ้าสิได้อีหยัง
แน่ ก็สิได้ข้าวราดแกงตัวเฮ้ย
ผิด เจ้าสิได้แกงราดเขา
เฮ้ยก็แม่นความเจ้าตัวละเฮ้ยข่อยไปซื้อข้าวราดแกงยามใดข่อยก็เห็นแต่เอาแกงราดข้าวให้ข่อย
แม่นเฮ้ยเจ้าถ้วยผิดนั่นเอามาเอามาเลยเงินร้อยหนึ่งนั่น
โอ้ย เสียอีกละ เสียเงินบ่แซ่บอีกละเอาเจ้าถ้วยมาอีกจะคำถามมึงก่อนน่ะ ข่อยสิเอาเงินพันเจ้าให้ได้มื้อนี้
เออก็ได้ข่อยสิถ้วยแล้วเด้อสันเวลาที่ไก่มันขันมันขันตอนใด
ไก่ขัน กะขันยามเช้านั่นตัวเฮ้ย เที่ยวนี้ข่อยถืกแท้
อืม ผิด
เฮ้ย คือผิดเหรอเฮ้ย
ก็ผิดนั่นตัว เจ้าบ่เคยสังเกตติเวลาไก่มันขันนั่น
มันเป็นจังไดเฮ้ย
ก็เวลามันขันน่ะ มันขันยามมันโกงคอเอกเอกเอก
เฮ้ย
เอามาเอามาเงินร้อยหนึ่งเจ้านี่ ถามซ้ำนี่ก็ถ้วยบ่ถืกแต่มันปึก
เอ้า อุตส่าห์ไปลักเงินมา เสียขึ้นเบิดสับ